ผู้ใหญ่ใจดีเติมเต็มกำลังใจมอบอุปกรณ์ช่วยน้องๆ เด็กพิการ 3 จังหวัดชายแดนใต้ สร้างโอกาสให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข และเป็นแรงบันดาลใจในการทำเพื่อคนอื่นครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 2 จังหวัดยะลา นางสุนิสารามแก้ว ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ร่วมในกิจกรรมมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือความพิการให้กับเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีนายชัยพจน์เรืองวรุณวัฒนา คณะกรรมการผู้จัดการบริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา 1982 จำกัด และนางสาวอรรม พัฒวิไกยพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท BBM สะเดาจำกัด เป็นผู้นำอุปกรณ์ช่วยความพิการให้กับเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่น walker รถวีลแชร์ แพมเพิร์ส พร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่น้องๆอีกด้วย นายชัยพจน์เรืองวรุณวัฒนา คณะกรรมการผู้จัดการบริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา 1982 จำกัดกล่าวว่า ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนในการมอบอุปกรณ์ที่มีความจำเป็น โดยได้รวมตัวกันเป็นกิจกรรมประจำปีในการเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคม ครั้งนี้ได้นำรถวีลแชร์ walker แพมเพิร์สซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือการเคลื่อนไหวของผู้พิการมามอบให้กับน้องๆผู้พิการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
โดยทางด้านของนางสาวอ่อนรม พัชวิไกยพัฒน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท BBM สะเดาจำกัดก็กล่าวนะคะว่ากิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีน้องๆที่ขาดแคลนค่ะที่ต้องการการช่วยเหลือหรือว่าต้องการโอกาส จึงเป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่สร้างโอกาสให้แก่น้องๆ ให้ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำเพื่อคนอื่นค่ะ ขอบคุณน้องๆที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อคนอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ